พาเดินงานครบรอบ 107 ปีสะพานรัษฎา นครลำปางนะครับ นี่มีกาดกองต้าด้วย มีร้านรวงเยอะแยะกันนะครับ ร้านรวง ร้านรัชดา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้นะคะ เวียงละกรนครลำปางของเรานั่นเองสวยงามและชอยมากๆเลยนะคะ วันนี้อีกหนึ่งความสวยงามที่เราจะเตรียมทุกท่านได้รับชมสำหรับการแสดงชุดนี้ แต่เน้นย้ำนะคะว่าสำหรับในส่วนของการแสดงแสงสีเสียงของเราจะเริ่มทุ่มครึ่งนะคะตอนนี้ใครจะเดินผ่านเดินได้เลยนะ หลายคนกังวลว่าเอ๊ะเดินได้หรือยังผ่านได้เลยแต่ย้ำว่าตรงที่เรากั้นสีแดงไว้นะคะขอความกรุณางดมุดเข้าไปเนื่องจากว่าตรงนั้นเป็นจุดเอฟเฟกต์ต่างๆเลยนะคะ เป็นเรื่องของไฟ เป็นเรื่องของพลุไฟนะคะ อาจจะเป็นอันตรายต่อท่านได้นะคะ ขอความกรุณาทุกท่านนะคะ ไม่มุดไปตรงที่เรากั้นไว้ที่สีแดงนะคะ เราจะกั้นไว้ในจุดที่ต้องขอพื้นที่เป็นพิเศษ จากแขกผู้มีเกียรติที่น่ารักทุกท่านนะคะ ส่วนด้านหน้าเวทีสามารถเดินผ่านได้เลย หลายคนกังวลว่ายืนคุยด้านบนเวทีจะเดินผ่านได้ไหมได้นะคะท่านสามารถเดินผ่านได้เลย เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะนำทุกท่านเข้าสู่การแสดงนะคะ แสงสี